วันนี้เราจะมาทำ challenge ห้ามเปิดเสียงนะครับ เราบริสุทธิ์ใจนะครับ เราจะไม่เปิดเสียง ซึ่งรอบนี้นะครับ เราจะไม่ทุจริตใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งรอบนี้เราจะจริงจัง ถ้าเกิดสกิชชี่มาละมึงเอ้ย นะครับ สกิชชี่มาจะทำยังไงอะเออ โดนหยุมหัว <laughs> ซึ่งรอบนี้ก็มากับสงกรานต์นะครับ คือตอนแรกผมไม่เห็นมัน What the สกิชชี่มาละมึงเอ้ย สกิชชี่มาละทำยังไง สกิชชี่มาจะทำยังไง จะทำยังไง สกิชชี่ สกิชชี่ จะเจอมอตตี้มาละเฮ้ยมอตตี้ มอตตี้ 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 We come too far He's a land way too far to the star. We come too far to get far. So long, way too far. To the star, to the stars. We come too far to the star. นี่นี่นี่ตรงนี้มีไฟแช็ก เอาไม่เอาด้วย We come too far. We come too far. We too far. To the star, to the star. Oh, เราปั๊มเป็นสกิซาเราปั๊มเป็นสกิซาเราปั๊มเป็นสกิซาเจอยัง อุ้ยเฮียอายลาก่อน ตรงไหนวะตึ๊บคิจิ ที่เอา กับโดนผียุมหัว เดี๋ยวโดนผีฉกหัว เบคอนเมื่อกี้ล่ะ อ้าว สงสัยโดนผีฉกหัวแล้วก็ตกใจออกเกม แป๊บหนึ่ง แป๊บแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลองดู เออ มานี่ก่อน รอทุกก่อน อึ๊บ ไม่เห็นมา คนหลอกดาว สเลวสตาร์สตาร์สเลว เย เยฮูสตาร์มาชี เยฮู เยฮู จะโดนผีฉกหัว ผี เยฮู ฮ่าสมน้ำหน้า อ้าวมันกระพริบเพราะไอซิกสกจี ผมว่านะจำนวนไอจำนวนแบบเนี้ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะไปถึงประตูที่เท่าไหร่ นะครับ ซึ่งตอนนี้แบตเราเหลือ สามสิบสี่แต่ตอนนี้เรารอดมาถึงประตูที่ สามสิบเก้าแล้ว ถ้าลัดมาละมึงเอ้ย ลัดมาก็ แบตเตอรี่ เย้ฮู สตาร์มาเท เย้ฮู เย้ฮู จนไม่มีเสียงมันระบาดขนาดนี้เลย เย้ฮู เจอยัง โอเค ฮะ ฮะ ซิกไม่มีตา What the hell? เจอซิกประตูที่ห้าสิบเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เจอซิกประตูที่สี่สิบ เย้ฮู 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 เย้ฮูสตาร์มาเต เย้ฮู ติดตู้ ไปทำบักทำบักเกม ทำบักทำบัก ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อเออ เออ กูรอดเพื่อน หนูแค่ทำบั๊ก ทำบั๊กเกมน่ะ อะไรเมื่อกี้ ห้องนี้เราขออนุญาตเปิดเสียงนะครับ นะจ๊ะ เฮ้ย เราจะหมุนสามร้อยหกสิบองศา ห้องนี้เราขออนุญาตเปิดเสียงนะครับ ไปหาสมุดเลย ไม่มี เออ ไม่มีจริงๆอ่ะ ค่ะ โอ้ บักปากเบือ บักปากเบือบักปากเบือ ดูตัวด้วย บักปากหู บักปากหู โดนบักปากเบือค่ะ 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 โอเคเราจะมา ทำ challenge เรากันต่อไม่เอาดีกว่านะครับเราจะมาเล่นแบบปกติ ปกติ แม่ ตึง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  โดนผีโฉบหัว เราหายไปประตูไม่อาบน้ำอาบ แม่จะอยู่เป็นเพื่อนพี่หรือ หมายถึงว่าแม่จะเป็นเหมือนพีชใช่ไหม แม่อาบน้ำ ไม่อยากอาบแล้ว เย้ ตามมาเด้ เย้ ไปตามมาเด้ เย้ เย้ ไปตามมาเด้ ซาลา ปากเว้ย ปากปาก เย้ ทันไหมทันไหมทันไหม ทันทันบัว ทันด้วย <laughs> เออ ปักปาก ปักปาก บักปากเวอ บักปากเวอ เราโง่เราโง่ ใช่ดูวะ เออเอาลูกไปด้วย <laughs> เนาะ อยู่ในอยู่ในเนี้ย มาจ้า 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 มา ปากเว้ย เออเอออันนี้ไม่น่าใช่ หืม ใครจะเอาของดีจ้ะ เอาเขาเก็บเหรียญ เออเออ เออ ปากปากเวอร์ อืมมาอีกแล้วเลย จะเป็นกวนตีน เย้ เห็นไหมมัน บอกไปก่อน เล่นดอกอะ เย้ อ้าว มันไม่ดูฉัน
โอ้ย ตัวร้อนนะเนี่ย
เอาร้อนเหรอ ผมจะบอกว่าไปดู YouTube ไปดู YouTube ช่องเรา จะเขียนว่าไปดู YouTube ช่องเรานะครับ อันนี้ ไป ดู ขอทู ให้สกายบอก อ๋อ เรา โอเค ไปดู YouTube ของเรา มันเขียนอะไรอ่ะ โอเค ไปดู YouTube ช่องเรา โอเค